มาดูกันต่อค่ะกับแวดวงของกีฬาแบดมินตันนะคะล่าสุดนี้คุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยบอกนะคะว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อของโค้ชที่เป็นหัวหน้าโค้ชแบดมินตันทีมชาติไทยออกมาอย่างแน่นอนในขณะนี้นะคะเพราะยังไม่มีชื่อที่สมบูรณ์ออกมาแต่ก็มีข่าวลือเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่จะมารับตำแหน่งนี้เปิดเผยจากเดอะสตาร์สื่อดังของมาเลเซียค่ะเขาบอกว่าเร็กซี่
ครับ
ไมนากี้อดีตหัวหน้าโค้ชแบดมินตันทีมชาติอินโดนีเซียและก็เป็นเจ้าของเหรียญทองชายคู่กีฬาโอลิมปิกเกม 1996 ที่แอตแลนตาเตรียมที่จะเข้ารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าโค้ชแบดมินตันทีมชาติไทยนะคะเขาบอกว่ามีสัญญา 3 ปีนับตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมค่ะหลังจากที่หมดสัญญาการคุมทีมชาติอินโดนีเซียเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ครับ
และทางสมาคมแบดมินตันอินโดนีเซียก็ได้แต่งตั้งซูซี่ซูซันติ
อืม
อดีตแชมป์หญิงเดี่ยวโอลิมปิกเกม 1992 ขึ้นมาทำหน้าที่แทนค่ะ
ครับ
ครับคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงกระบวนการสุดท้ายในการหาผู้ฝึกสอนชาวต่างชาติแล้วนะครับและเหลือเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดในการเซ็นสัญญาที่จะมาทำหน้าที่โดยคาดว่าจะได้ข้อยุติเนี่ยก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนี้และจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับต้นปี 2017 นะครับขณะเดียวกันก็ขอยืนยันว่าผู้บริหารสมาคมมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักแบดมินตันไทยโดยเฉพาะดาวรุ่งนะครับที่เตรียมที่จะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่เป้าหมายก็คือการคว้าเหรียญรางวัลในกีฬาโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นให้ได้ครับ
ครับ นอกจากมานากี้แล้วนะครับยังมีผู้ฝึกสอนชั้นนำทั้งมูฮัมหมัดฮาฟิสฮาชิมนะครับชาวมาเลเซียมีราชิตซีเด็กดีกรีเหรียญทองแดงชายเดี่ยวโอลิมปิกชาวมาเลเซียด้วยนะครับรวมถึงมิสบุนซิเด็กชาวมาเลเซียที่สมาคมเพิ่งส่งการตพลหวังเจริญและอดุลรัตน์นามกูลนะครับไปฝึกซ้อมเป็นเวลา1เดือนด้วยโดยคาดว่าเร็กซี่เมนากี้จะมีค่าเหนื่อยเดือนละ
ครับ
600,000 บาทนะครับส่วนทางมิสบุนซีเด็กนะครับค่าเหนื่อยประมาณเดือนละ 800,000 บาทด้วยกันนะครับ
โอ้ปีนี้เป็นปีที่กีฬาแบดมินตันสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกได้หลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงเดี่ยวน้องเมรัชนกนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงคู่นะครับทรัพย์สิรีตารัตนชัยรวมไปถึงพุทธิตาสุวัชิรกุลด้วยแล้วก็เจ้าสองธนงศักดิ์นะครับรวมไปถึงชายคู่ของเราก็ผลงานดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ